สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎา ประจำเดือนสิงหาคม 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎา สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง มีหน้าที่ในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นอำเภอรัษฎา ได้แก่การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ โรงเรียนบ้านโพน้อย ตำบลคลองปาง และโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง นางสาวสิวิมล ชุ่นย่อง บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอรัษฎา เข้าร่วมการประชุม TK Forum หัวข้อ Library Makes Change ผ่านทาง Facebook Live สถาบันอุทยานการเรียนรู้ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้และประสบการณ์ของห้องสมุดที่สวมบทบาทเชิงรุก ด้วยการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ในการพัฒนารูปแบบบริการที่เพิ่มโอกาสของการเข้าถึงความรู้ พัฒนาทักษะ และช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมพร้อมผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง กิจกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป็นการส่งเสริมให้ผู้เรียนเห็นช่องทางในการประกอบอาชีพ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ เช่น การทำผ้าเช็ดเท้า การทำผ้าพิมพ์ลายใบไม้ กิจกรรมมหกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพตามหลัก 3 อ 2 ส การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นักศึกษาสกรระดับอำเภอรัษฎา เข้าร่วมโครงการอบรมเสริมสร้างทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการเรียนรู้ของนักศึกษา ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลคลองปาง นักศึกษาสกรระดับอำเภอรัษฎา เข้าร่วมโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณพระมหากษัตริย์ไทย เพื่อให้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีความตระหนักถึงความจงรักภักดีและภูมิใจในความเป็นชาติไทย ณ ห้องประชุมสหกรณ์การเกษตรห้วยยอด อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง นักศึกษาสกรระดับอำเภอรัษฎา เข้าร่วมโครงการอบรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีความตระหนักถึงการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันนะ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตำบลหนองปรือ อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง ผู้บริหารและข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาแบบทดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ ห้องประชุมอันดามันสกร ประจำจังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎา นำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดการแสดงทางด้านวิทยาศาสตร์ Science Show ระดับประเทศ ประจำปีงบประมาณ 2567 ระดับนักศึกษา สกร มัธยมศึกษาตอนต้น เพื่อเสริมสร้างสมรรถภาพของผู้เรียนให้ได้แสดงออกซึ่งความสามารถ ความถนัด ความสนใจด้านการแสดงทางวิทยาศาสตร์ กระตุ้นให้ผู้เรียนได้ฝึกกระบวนการคิดเป็น นำไปสู่การนำศักยภาพออกมาใช้ได้อย่างเต็มความสามารถ ได้รับรางวัลระดับชมเชย ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมเพื่อการศึกษาจังหวัดร้อยเอ็ด นักศึกษาสกร ระดับตำบลควนเมา เข้าร่วมกิจกรรมการเรียนรู้จากศูนย์วิทยาศาสตร์ ณ สกร ระดับตำบลควนเมา นักศึกษาสกร ระดับอำเภอรัษฎาเข้าร่วมโครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เพื่อให้ความรู้ความสามารถทางด้านวิชาการเพิ่มมากขึ้น ให้ผู้เรียนนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ณ ห้องประชุมห้องสมุดประชาชนอำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NMAS ครั้งที่ 1 ปีการศึกษา 2567 สทศ จัดให้มีการสอบด้วยรูปแบบดิจิทัล Digital Testing ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน NMAS ในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้น ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนรัษฎา อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง การประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎาครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุม ห้องสมุดประชาชนอำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง กิจกรรมร่วมกับเครือข่าย บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎา เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ ศาลาประชาคมอำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง นางสาวคณิษฐา วรรณบวร ครูสกรระดับตำบลควนเมา เข้าร่วมกิจกรรม ควนเมาสัมพันธ์ ครั้งที่ 2 ปี 2567 ณ โรงเรียนควนเมา อำเภอรัษฎา จังหวัดตรัง การพัฒนาสมรรถนะของครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวสิวิมล ชุ่นย่องบรรณารักษ์ เข้าร่วมโครงการฝึกอบรม Train the Trainer สำหรับหลักสูตร ทักษะคิดเอาชีวิตรอดจากภัยถนน เพื่อเสริมสร้างทักษะความคิดของครู เด็กและเยาวชนให้สามารถเอาชีวิตรอดจากภัยบนท้องถนน และมีทัศนคติที่ถูกต้องด้านความปลอดภัย มีวินัยจราจรในการใช้รถใช้ถนน ณ โรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรัง บุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎา เข้าร่วมโครงการอบรมพัฒนาสมรรถนะบุคลากรด้านการแนะแนวและให้คำปรึกษา สำนักงานศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดตรัง ณ โรงแรมธรรมรินทนาจังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอรัษฎา ขอจบการนำเสนอ ผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม 2567 และพบกันใหม่ในเดือนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ